สวัสดีจ้าพี่น้อง ถ่ายคลิปอีกรอบจ้ะกล้องมันเต็มไม่เช้ามันเลยไม่จบเนาะจ้ะเนาะคลิปที่จากไอ้ลูกเห็บตกใส่สวนจ้ะ พาดูหน้าบ้านหน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี่มันตกแรงมากแล้วก็ลูกเห็บลูกใหญ่จ้ะ ใบขาดดอกมันก็ขาดดอกไม้เนาะจ้ะเนาะผลไม้ก็ร่วงจ้ะ ดีเนาะ ไม่ฮักโอลิก็จะไปซื้อของ ไปแหละโอลิ ดอกโบตันมันไม่ฮักจ้ะแต่ว่าใบดูนี่ เสียดายเนาะผลไม้หลังบ้าน ดูว่าสวยดอกโบตันฉันสวยทุกปีเนาะดกเนาะ ดูว่า <laughs> ลมละเนระนาดเลยเนาะต้นนี้ดกทุกปีเนาะ ดกทุกปีเลยดูว่า โอ้ยดูไป <laughs> ดอกก็จะช้ำหน่อยอะเนาะนี่น่ะเห็นไหมสี โอ้ยเสียดายจังเลยเนาะ เสียดายจังเลย ต้นนี้ดียอดไม่ฮักเนาะ ถ้ายอดไม่ฮักก็ดีพอดอกมันต้องออกตรงนี้ นี่เมื่อวานสวยสวยด้วยดู เมื่อวานก่อนลูกเห็บจะตกสวยมาก นี่ ฮักนี่ ดอกรักรีฉันซื้อมาปลูกว่าดอกสีนี่ไม่มีว่ะ อุตส่าห์ซื้อมาปลูกเพิ่มสีเนาะ นี่กำลังรัดจ้ะ เอ็นนี่กินทากก็หลายจ้ะปีนี้ทากหลายหลายดูว่า รอยโดนลูกเห็บหล่นมันก็หักกันเนาะ โอ้อากาศจ้ะเมื่อเช้านี่มืด ตอนนี้ดีหน่อยหนึ่งมีแดดจ้ะ ดูว่า โอ้ยหักหมด ลักเหล่ข้างบนโนนหนุนเห็นไหมหล่มลงมาหัก นี่ก็ดีไม่หักนี่นี่นี่โอ้ดีดีดี เนาะ พังหมดว่ะ <laughs> ดูว่า หายเป็นแถบๆเลยเนาะ ให้ดูใบมันพี่น้อง ดูช้ำเนาะ เป็นรอยด้วย โอ้ยเสียดายจังเลยเนาะ ข้างบนนู้นล่มหมด ดู <laughs> ร่วง โอ้มันลูกใหญ่มากอะลูกเห็บน่ะ ลูกใหญ่จริงๆ ดอกรักเร่ฉันก็ ทากมันชอบกินด้วย ทากปีนี้มันหลายจริงๆเนาะไอ้ที่เขาโรยให้มัน สลบมันก็ไม่ตายจ้ะ ดู นี่ยอดหัก ยอดหักหมดเลยจะได้ดูดอกไหมนี่เพราะว่ามันต้องออกตรงยอดนี่เนาะดอกมันเนาะ ว่า หายเป็นแถบๆเลยดูอะ เหลือครึ่งเดียวนี่ ครึ่งนี่หาย ดูใบทิวลิปดูหรูเนาะ โอ้ยดูร่วง <laughs> ลักเล่มัน งอกไม่ได้อะพี่น้องไอ้ ทากกินมันเนาะทากชอบมันมาก ดูว่ายอดหาย หายเป็นแถบๆเลยครึ่งหนึ่งดอกไม้ ลักเล่ ก็โดนทากกินจะได้เห็นดอกไหมโบตันก็ ถ้าพายุลมฝนมานี่ก็จะไม่เห็นดอกเหมือนกันจ้ะมันหัก เนาะมันพอมันบานออกมานิดนึงเนี่ยมันก็หักเราก็ไม่ได้เห็นดอกมันนานเนาะ เพียก็ลงด้วย <laughs> สวยนะเนาะ หอมแต่หอมหอมหอมมันน้ำหอมเลย โอ้ยดู ใบขาดดู นี่ ต้นนี้ไม่เหลือเลยดูอะ ดอกไม่เหลือเลย เนี่ยดูตามต้นนี่ก็เห็นว่าเป็นรอยลูกเห็บหล่นด้วยเนาะช้ำเนาะ หายไปครึ่งดอก ปีนี้เอาไว้หลายเนาะดอกนี้เนาะ สวยเลย ดอกมะลิก็ ร่วงเหมือนกันนะตูมยอดอู้ยอดหักหมดเลยเนาะ เสียดายจังเลยอ่ะตูมดกดก ดูปีนี้มันมาตอนนี้ไม่ดีเลยเนาะเพราะว่าผลไม้ดอกไม้เรากำลังออกอะเนาะ ผลไม้ก็คือลูกใหญ่แล้วเนาะ ดอกไม้ก็บานแล้วอย่างนี้เนาะ ดู ต้นนี้อยู่ในร่มก็เลยไม่โดนด้วย นี่ครึ่งหนึ่งโดนนี่ครึ่งนี่ ครึ่งนี้อยู่ในร่มเนาะ ฉันก็ว่าจะหาใหม่มาค้ำก็ไม่วางจักที่จ้ะ สีเริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะมันอยู่ในบ้านไม่มีแดดหนาเอามันก็จะเขียวตอนนี้สวยแล้วเนาะ อันนี้ก็กำลังจะออกดอกเนี่ย กำลังจะบานเนาะออกตูมตูมมาอยู่เลยยังไม่บานเนาะ ยังไม่บานจักดอก โอเคจ้ะพี่น้อง พาชมคลิปสวนหน้าบ้านเนาะจ้ะเนาะคลิปเก่าคลิปก่อนหน้านี่เป็นคลิปหลังบ้านพาดูผลไม้หล่นจากหิมะ <laughs> ไม่ใช่หิมะลูกเห็บเนาะจ้ะเนาะจ้ะ ป่ะขอบคุณหลายๆจ้ะมาชม สวนด้วยกันเนาะจ้ะเนาะชอบกดชอบกดติดตามให้ด้วยจ้ะสวัสดีจ้า